สวัสดีค่ะ ดิฉันนางยุพยงศรีนุกูล วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ทางคณะถ่ายทำสวท สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดสกลนคร มาร่วมถ่ายทำและบันทึกภาพ เนื่องในบุญประเพณีอันดีงามบุญเดือน3จากฮีต12คอง14เราได้ยึด เดือนนี้ของคนภาคอีสานได้ปฏิบัติและสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ให้ลูกหลานรุ่นต่อไปได้รู้จักสืบสานและอนุรักษ์ต่อไป ดิฉัน ในนามตัวแทนของคณะทำงานสภาวัฒนธรรมอำเภอส่องดาว ในตำแหน่งเลขานุการนะนำโดยท่านประธานนายเทียบพรหมวิชัย และคณะทำงานทั้งหมด 15 คน เป็นชุดทำงานชุดใหม่ของปีพ.ศ.นี้ก็เลยเป็นรอยต่อ ระหว่างการจัดงานบุญเดือน3ที่ทำมาเป็นประเพณี ซึ่งในที่ผ่านมา 3 ปีนั้น ทางจังหวัดได้มอบหมายให้คณะสภาวัฒนธรรมอำเภอส่องดาวได้จัดทำประเพณีบุญเดือน3แต่ปีนี้เป็นหน้าที่ของ เทศบาลตำบลส่องดาวเป็นเจ้าภาพงานนี้ โดยงบประมาณ 500,000 วันนี้นะคะเป็นวันอิ่มบุญกันทั่วหน้า เราทำบุญตักบาตรหยาดน้ำแล้วก็ระลึกถึงความดีงามของพระอริยสงฆ์คือหลวงปู่วันอุตตโม ผู้ซึ่งอยู่ในสายธรรมะปฏิบัติธรรมปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในสายหลวงปู่มั่นภูริทัตโต เป็นที่น่าภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งวันนี้ ญาติธรรมทั้งหลายมาร่วมกันมากมายคับคั่ง และพระคุณเจ้าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ในอำเภอส่องดาวมากมายหลายท่านเช่น หลวงปู่หลอนาถากาโล หลวงปู่ก้าน หลวงพ่อทองปาน และก็คณะสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ กิจกรรมของเรามีในบุญเดือน3กำหนดเป็นวันที่2ถึงวันที่8รวมทั้งหมด7วันนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อวานนี้ผ่านมาแล้ววันแรกคือวันที่2ก็มีการเปิดบ้านเปิดเมือง ทำบุญตักบาตรถนนคนเดิน แล้วก็มีการบวงสรวงพระอมารานิโรธลินทรซึ่งเป็นผู้ก่อบ้านแปลงเมืองสร้างบ้านแปลงเมืองนะคะ ที่มาที่ไปของอำเภอส่องดาวนะคะเป็นที่สงสัยด้วยอำเภอเล็กๆในปริมาณพื้นที่ที่มีทั้งหมดประกอบด้วย4ตำบล คือตำบลท่าศิลาตำบลวัฒนาตำบลส่องดาวและตำบลปทุมวาปี แต่เราก็ ถึงแม้จะเล็กแต่เราก็มากมายด้วยวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามนะคะ แล้วก็มีชนพื้นเมืองที่อยู่ในหมู่บ้านในอำเภอของเราทั้งหมด4เผ่า คือเผ่าย้อเผ่าลาวเผ่าภูไทยและเผ่าโซ่ทวึง เป็นที่น่าสนใจและน่าติดตามมากนะคะ เพราะว่าทราบว่าภาษาโซ่ทวึงนี้ทั้งหมดในประเทศไทยมีแค่2หมู่บ้านจริงๆ คือบ้านหนองม่วงและบ้านหนองแวงนะคะ เป็นภาษาโซ่ที่น่าติดตามโดยคณะวิจัยจากคณะมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์และธรรมศาสตร์ได้มาทำงานวิจัยอยู่บ่อยครั้งนะคะสำหรับหลวงปู่วันอุตตโมของเรานะคะ ท่านมาอยู่ที่ส่องดาวกำเนิดความดีความงามและสร้างทางขึ้นวัดถ้ำพวงเมื่อปีพ.ศ.
2504 ถ้าท่านสนใจติดตามก็ติดตามได้จากสารคดีประวัติศาสตร์นอกตำรา ซึ่งคณะถ่ายทำททบ 5 และก็สกลนครไลฟ์สด ได้บันทึกไว้เป็น 4 ซีรีส์นะคะ ก็คือ 1 ประวัติศาสตร์หลวงปู่วัน 2 ประวัติศาสตร์หลวงปู่หลอ 3 ประวัติศาสตร์ วัดอภัยดำรงธรรม และ 4 ประวัติศาสตร์ วัดถ้ำพวงนะคะ เพราะฉะนั้นส่องดาวของเราได้จุดกำเนิด อยากให้ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือทั้งทั่วโลก นับเป็นสากลให้รู้จักอำเภอส่องดาว โดยเฉพาะ ขึ้นชื่อว่าวัดถ้ำพวงอยู่บนภูผาเหล็กนี้ มีอะไรดีๆ อยู่ภายใน ภูผาเหล็กนะคะ แล้วก็มีความเป็นประวัติศาสตร์อันยาวนานที่เขาบันทึกไว้ที่ผาเขียนสี <clears throat> ผาผักหวานนะคะ ซึ่งตอนนี้นำมาทำเป็นผ้าย้อมครามเป็นลายผาผักหวาน น่าจะอายุคนที่กำเนิดวัฒนธรรมตรงนั้นประมาณ 3,500 ปีถึง 5,000 ปี เท่าๆกับบ้านเชียงค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราภูมิใจภาคภูมิใจอย่างยิ่งที่อำเภอเล็กๆ ได้นำเสนอและ ประชาสัมพันธ์ความเป็นอำเภอส่องดาวของเราให้เป็นที่รู้จักนะคะ สำหรับเรื่องหลวงปู่วันของเราอยู่ในใจแต่เรามีโอกาสจากแนวคิดของคณะทำงานอำเภอส่องดาว เมื่อปีพุทธศักราช 2566 โดยท่านนายอำเภอวิชาญดาทุมมา ซึ่งปัจจุบันท่านย้ายไปอยู่เป็นนายอำเภอประจำอำเภอพังโคน ชวนคิดว่าเรามีจุดเด่นจุดขายและจุดดีในความเป็นพระอริยสงฆ์ของหลวงปู่วัน ควรจะนำท่านมาประดิษฐานหน้าที่ว่าการนะคะ ก็ร่วมคิดร่วมทำจากนั้นแต่ละปีของบุญเดือน3วัน2วันแรกพวกเราก็จะ สมทบทุนบริจาคทองเหลือง คนละกิโลกิโลละ 2,000 บาท แล้ว ส่งเข้าโรงหล่อพระโดย พระคุณเจ้า หลวงปู่หลอนาถากโรเป็นองค์ประธานและหลวงปู่ต่างๆที่ไม่ได้เอ่ยนามนะคะ แล้วก็ร่วมคิดร่วมสร้างว่าเราควรจะมีจุดยึดและอนาคตนะคะ หลวงปู่วันน่าจะเป็นจุดเช็คอินหรือจุดท่องเที่ยวจุดที่หนึ่งที่จะนำพาให้ต่างอำเภอต่างจังหวัดได้รู้จักส่องดาวโดยการมาท่องเที่ยว โดยเริ่มต้นที่หน้าที่ว่าการและไปสิ้นสุดอยู่ที่วัดถ้ำพวง ซึ่งตรงนั้นมีอะไรน่าสนใจที่หลวงปู่หลอได้สร้างตามรอยพุทธกาลหรือพุทธประวัติก็คือ เจดีย์ประสูติเจดีย์ตรัสรู้เจดีย์ปรินิพพานและเจดีย์ปฐมเทศนา ซึ่งจำลองมาจากประเทศอินเดีย ก็เลยเป็นเกียรติอย่างยิ่งของชาวส่องดาว ที่จะได้พานำท่านสู่การท่องเที่ยวในอนาคตค่ะ ฝากให้ท่านติดตามในอีก 5 วันที่เหลือนะคะพรุ่งนี้จะมีแห่ข้าวจี่ยักษ์นะคะ จาก หน้าโรงเรียน ชุมชนส่องดาวเข้ามายังบริเวณ และมีการเปิดงานโดยท่านผู้ว่าเป็นเกียรติมาเป็นประธานพิธี และก็จะมีรำสวยงามจากนางรำทั้งสี่เผ่าคือรำเพลงส่องดาวที่รักค่ะ ดิฉันขอฝากผลงานเพลงไว้อีกหนึ่งท่านนะคะ ก็คือคุณครูยุพยงศรีนุกูลเป็นเจ้าของเพลงใน YouTube คือขอพรหลวงปู่วัน ซึ่งจะนำขึ้นนำเสนอบนเวทีในวันที่ 5 ในวันประกวดนางงามสี่เผ่าค่ะ ขอขอบคุณทางสวท.จังหวัดสกลนครเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ให้เกียรติได้ประชาสัมพันธ์ในข้อมูลต่างๆ ที่เอ่ยมาในเบื้องต้นค่ะ ขอขอบพระคุณค่ะ